นี่คือตึกไทเป 101 หรือไทเป 101 ที่คนไทยเรียกกันนะครับ ใช่แล้วครับ ไม่ผิดครับ เพราะช่วงที่ผมไปไทเปนั้นชุ่มฉ่ำมากนะครับ ทั้งกลางวันและก็กลางคืน เนื่องจากผมไปเที่ยวไทเปในช่วงที่ไต้หวันนั้นมี typhoon kong ray นะครับที่เขาเรียกกันนะครับ เขาบอกว่า typhoon ลูกนี้รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยนะครับ หนักไม่หนักครับ ก็คือถึงขั้นที่ว่ารัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดกันเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละครับจากที่ plan ไว้ที่ว่าเราจะไปหามุมถ่ายรูปสวยๆรอบตึกนะครับ หรือไปหาร้านดังๆหมาล่าอร่อยๆแถวๆตึกนั่งกินแล้วก็มองตึกไปด้วย หรือว่ากิจกรรมต่างๆ บริเวณหน้าตึกที่ว่าน่าจะคึกคักนะครับในช่วงเย็นที่คนจะมาเดินกันไม่เหลือแล้วครับ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นนี่เลยนะครับ ก็คือว่าแม้แต่ยอดตึกเนี่ยก็ยังมองไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักแล้วก็หมอกมากนะครับ สงสารไหมนะครับ <laughs> ผมสงสารตัวเองมากนะครับ แต่ก็มองในแง่ดีนะครับ ก็ถือเป็นภาพที่ทุกคนไม่ค่อยได้เห็นละกันนะครับ <laughs> เอาละครับ แต่ในเมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็ขอเก็บภาพข้างในหน่อยละกันนะครับ ว่าข้างในเนี่ยตึกเนี่ยมีอะไรบ้าง มีห้าง มีขายของอะไรบ้าง ตามผมไปดูได้เลยครับ ไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง RambleBenz นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าตึกนะครับไทเป 101 ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของไทเปนะครับประเทศไต้หวันนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ผมมาด้วยพายุนั่นเองนะครับ ดูสิ คือตอนนี้ไม่เห็นยอดแล้วนะฮะก็คือยอดหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้ไม่เห็นใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่า ตอนนี้ผมอยู่หน้าตึกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะข้ามถนนเพื่อไปในตึกนั่นเองนะครับแต่ผมได้ยินว่าในตึกเนี่ยมีห้างมีสรรพสินค้า ร้านค้าต่างๆนะครับเดี๋ยวจะลองเข้าไปนะครับตอนนี้หัวเปียกหมดแล้วครับเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับไป นี่ครับตึกไทเป 101 ตอนนี้คือมาในช่วงพายุนะฮะ ไม่เห็นยอดแล้ว ตอนนี้กำลังข้ามทางม้าลายนะครับรออยู่แต่จริงๆแล้วการเดินทางมาที่ตึกนี้ไม่ยากครับมีทางรถไฟใต้ดินแล้วก็รถบัสนะครับซึ่งผมก็มาด้วยรถบัสนั่นเองนะฮะ อ้าวไฟเขียวแล้วเดี๋ยวผมมาข้ามก่อนนะครับ ไปกัน โอ้โหผมว่ากล้องน่าจะแบบไม่ชัดหรือเปล่าผมไม่ได้เช็ดเลนส์นะฮะ ตอนนี้คืออยู่หน้าบริเวณตึกไทเป 101 นะครับซึ่งตอนนี้ฝนตก หนักมากครับไม่ได้ตกธรรมดามันคือพายุ typhoon นะฮะ ดูดิ ชุ่มไปหมดแล้วครับ โอ้โหดูริ้วข้างล่างสิครับเนี่ยแรงมากเลย เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับผมไม่แน่ใจว่าปิดกี่โมงเดี๋ยวลอง หาข้อมูลก่อนมาบอกอีกทีนะฮะ นี่นะครับข้อมูลของตึกนะครับข้างบนเป็น observatory นะครับซึ่งวันนี้คงไม่ได้เปิดครับเพราะฝนตกหนักมากนะครับแล้วก็ นี่ครับ Sky Dining นะครับส่วนของอาหารการกินนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ ส่วนของ Shopping Mall นั่นเองนะครับส่วน Shopping Mall น่าจะมีสัก 6 ชั้นไหมไม่แน่ใจจากตรงนี้นะครับมีถึง 6F นะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้คือน่าจะเป็นชั้น 1F เดี๋ยวไปดูกันครับไป มีชั้นใต้ดินลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวดูข้อมูลเมื่อกี้เห็นบอกว่ามี อ๋อนี่ครับ มีชั้น B1 ด้วยนะครับ แสดงว่าลงไปได้อีก แล้วก็ชั้น B2 ถึง B5 เป็นชั้นจอดรถนะฮะ ตอนนี้กำลังลงไปที่ชั้น B1 ดูนะครับ น่าจะเป็นพวกร้านอาหารเป็นคาเฟ่ อ้าวมี observatory ด้วย Rex ร้านปิดแทบจะหมดแล้ว อ๋อ อันนี้คือจอดรถ เก็บเงินค่าจอดรถ อ๋อ food court อยู่ทางนี้ เดี๋ยวไปดู food court หน่อย food court อยู่ชั้นใต้ดินนะครับ B1 ส่วนใหญ่น่าจะปิดแล้วแหละ คือจะว่าไปก็ร้านเยอะนะฮะ ลงมาคือเหมือนจะแบบไม่ได้กว้างครับ แต่พอลงมาจริงๆคือกว้างมากด้านล่างนะครับ แล้วก็ร้านอาหารเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้คือปิดไปเยอะแล้ว เหลือแค่ประมาณไม่ถึง 50% มั้ง นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่คนก็ยังนั่งกินข้าวกันอยู่นะครับ กินนู่นนั่น กว้างแล้วเนี่ย ว่าไป ตอนนี้คือคนเหลือน้อยมากครับ เพราะว่าตอนนี้3 ทุ่มนั่นเองนะครับ ก็คนก็น่าจะกลับไปแล้วบวกกับที่ว่าฝนตกหนักด้วยนะครับ ก็คงจะไม่มีใครที่แบบ มาเดินเล่นขนาดนั้นเนาะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น F11F นะครับ ก็ ตัวห้างอ่ะมันไม่ได้กว้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดินเดินไปก็จะหมดละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหมดชั้นนี้ผมก็จะขึ้นไปที่ชั้น 2 นั่นเองนะครับ 2FF2 นะครับ คือจริงๆตัวห้างครับมีอยู่ 2 ปีกนะครับก็เป็นที่ผมขึ้นมาจะเป็นตรงเซ็นทรัลเนาะ อันนี้เป็น South ครับตรงนี้เป็น East แล้วตอนนี้ ผมอยู่นี้แล้วก็หน้าผมที่ตรงเนี้ย จะเป็นฝั่ง East นะครับ นี่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกของ high-end ต่างๆ วิวโชว์ซีนีมาสกายเวย์ คืออะไรรีบไปดูหน่อย อ๋อเป็นทางข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับเหมือนแบบ จากเซ็นทรัลเวิลด์ไปสยามนะครับประมาณนั้นตรงนั้นเลย คนก็เดินกัน ตอนนี้อยู่ชั้น3นะครับ แล้วก็เท่าที่เห็นก็คือร้านพวกเป็นสินค้า high-end นะครับแน่นอนครับผมไม่สามารถที่จะซื้อได้ <laughs> ขวามือผมนะคาเทียนะครับซึ่งห้างหรูมากดูดิ โบเตก้า เวเนต้า หารูหาลานะฮะฟิลิปปาเต้อยู่ข้างล่าง ข้างบนก็มีกุชชี่ เอาจริงๆนะครับเดินที่นี่เหมือนรู้สึกเหมือนเดินอยู่ที่สยามพารากอนนะฮะ คิดว่าไม่ต่างกันเลยเพราะว่าสินค้ามันเป็นสินค้าที่เราเดินดูได้อย่างเดียวครับซื้อไม่ได้ กำลังขึ้นไปที่ชั้น 4F เนาะ ตอนนี้ก็คือร้านส่วนใหญ่ก็คือปิดหมดแล้วนะครับพวกร้านกาแฟหรือช็อปต่างๆก็ทยอยปิดนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดถึงกี่โมงนะเดาว่าน่าจะสักประมาณ4 ทุ่มเพราะว่าจริงๆก่อนที่ผมจะมาที่นี่วันก่อนผมก็มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็คือไฟเนี่ยที่ผมพาไปดูเมื่อตอนแรกๆอ่ะที่ด้านนอกอะฮะคือเขาเปิดจนถึงแค่5 ทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครที่มาแล้วเพื่อจะมาถ่ายรูปกลางคืนเงี้ยอย่าลืมนะฮะมันปิด5 ทุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ย คำนวณเวลาดีๆนะฮะตอนนี้ก็คือนะฮะหลุยส์วิตตองอยู่ข้างหลังผม เบอร์เบอรี่นะครับนี่มีแต่แบรนด์ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ด้านบนชั้นลอยอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นพวกร้านอาหารแบบหรูๆอะ Observatory นะครับก็คือส่วนที่ไปชมวิวด้านบนตอนนี้คือปิดแล้วนะฮะ <laughs> ซึ่งไม่รู้นะครับว่าที่ปิดนี่คือปิดตามเวลาหรือปิดเพราะว่าฝนตกพายุเข้ากันแน่อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ด้วยแต่รู้สึกว่าจะประมาณ1,000 ดอลลาร์ไต้หวันอะไรประมาณนั้นแหละเดี๋ยวผมเอาข้อมูลมาแปะให้ละกันนะครับใต้ข้างล่างนี้นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นก่อนละกันนะครับไป ร้านขายชา นะครับแน่นอนครับ ไต้หวันก็ต้องคู่กับชานั่นเอง อันนี้น่าเป็นชาพวกชาดีๆราคาแพงราคาเท่าไหร่ไม่รู้980น่าจะหมดแล้วนะครับชั้นนี้เนาะอันนี้เรียกว่าชั้น5ใช่ไหม เราอยู่ชั้น5นะครับน่าจะหมดละส่วนของ Shopping Mall ครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับมาสั้นๆนะครับพามาชม ตึกไทเป 101 ในช่วงฝนตกนั่นเองนะครับแน่นอนครับคนไม่คึกคัก <laughs> แต่ว่าพาเข้ามาชมบรรยากาศละกันนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนละกันนะครับก็เดี๋ยวผมมีข้อมูลอะไรผมก็จะแปะได้ไว้ด้านล่างนั่นแหละฮะเพราะว่าผมมาตอนนี้ผมไม่มีข้อมูลเลยแล้วก็ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมแปะข้อมูลไว้บ้างแล้วแหละเพราะว่าผมมาตัดคลิปทีหลังมันก็ต้องใส่ข้อมูลได้เนาะโอเคครับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย